ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກທ່ານເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ The Games Emperor ອ່າ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມາຣີວິວຕົວ ໂຊໂລ ຈູໂລ່ ໃນພາກວາໂນະເນາະ ເຊິ່ງເຮົາກໍຈະຣີວິວເລເວລ ຮ້ອຍ ບູດໜຶ່ງ ໄປລຸຍແຣງ S S ເບິ່ງ ກ່ອນອື່ນໝົດເຮົາກໍມາເບິ່ງຫຼຽນເນາະ ຫຼຽນນີ້ກໍຈະມີຫຼຽນໂຊໂລ ຫຼຽນໂຕມັນເອງອະ ແລ້ວກໍຫຼຽນໄນແມ ຫຼຽນບຣຸກ ເຮົາຈະເນັ້ນໄປທາງດ້ານ Attack ເນາະ ການໂຈມຕີລ້ວນໆ ແລ້ວກໍທ່ານັ້ນ ທ່າທີໜຶ່ງແມ່ນ Ultra Tiger Hunt ຫຼືວ່າດາບປາບຍັກ ດາບຜາຍັກ ໂຊໂລເຄີຍໃຊ້ ແລ້ວກໍ Nigiri Cover Climb Ripple ເປັນທ່າຟັນຄື້ນດາບໄประยะไกลเลยครับ แล้วก็ส่วนสกิลต่างๆนี่ก็ຢ່າມາຊະເນາະ ມາເຮົາມາລຸຍກັນເລີຍ แรง S S โซโลจูโร่จะยังไหวอยู่บ่ มันคือโดนได้ปะ โดนขนาดเลย โอเค อ้าว ด้านเกาะมนุษย์เงือก โอ้โห แต่ละตัว มา เจอโซโลจูโร่ก่อน อ่า พลังแสนเจ็ด ทีมเฮาแสนเจ็ด ทีมเขาแสนหกนะ สูสี สูสี ไป ลุย เฮาเป็นสายโจมตีเนาะ แต่ว่า Snake Man นี่มาผิดสายมัน สายแล่นต้องไปทำอิฐ นี่ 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 เว้ายังบ่จบมาแล้ว เอา โดนแล้ว แดบออกมา อือหือ นั่นนั่น หูทัน เอ้า โอ้ย Snake Man เอ้ย มา เรามาลุยกันต่อ โอ้โห Snake Man เมื่อกี้ ก็ฮู้อยู่ว่ามันสิเคาน์เตอร์ ลองดาบพายักเข้าไป โอ้ย เอาเอาเอาอีกรอบหนึ่งบ่นั่นตายไป อ่า เกมอยู่หันเมิดเราก็ขึ้นมาดึงถุง อ่าบิ๊กมัมมาบิ๊กมัมมา อึด ต้องแดบออกมาอู้ยตายแท้ๆ เกือบตาย เอาแดบนี้ออกมาก่อน โอ้โหเลเวลแปดสิบค่าเลเวล จิสนะอ๋อ จิสนะเสยเลยเขายังไม่ได้เอ็ดเลยซ้ำ มีแต่ตายลูกเดียวตานี้ เดี๋ยวนี้มันต้องเจอโอ้เกลียดกับเมิด ตานี้นี่เราบ่ได้เอ็ดเลยหลายเลยเนาะ ไหนแม่ล้วนๆมาขอแก้ตัว โอ้โหที่อัดท้ายเลย แต่ก็ชนะไปเนาะถือว่าเป็นการดี มาจัดอีกจากตาหนึ่ง บิ๊กมัมตัวนี้ถือว่า มาลุยกันต่อเลยเนาะ ด่านก็จะเป็นด่านอ่า บาลาติเอตอนกลางคืนเนาะ ตอนนี้นี่ก็โดนละบ่อยากจื้อไปเลย ตอนเป็นตอนซันจิ ตอนที่ซันจิเข้ากลุ่มหมวกฟาง พลังทีมเฮาแสนห้า โอ้โหพลังทีมเขาแสนเจ็ดเกิน ปล่อยให้หมู่ดึงไปเนาะ มาแบบนี้มาแบบนี้มีเฮมาแบบนี้เอ้าลงมาเฮ็ดหยัง ปัวปัว โอ้โห อะไรจิปานี้ โอ้ย โอ้โห มาลุยต่อ ไม่ยอมแพ้ดอก อืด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 นั่นนั่นนั่น นั่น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  โอ้ เกินไป ปัว โอ้โห ท่าบิ๊กมัม อะไรวะ ฮะ เอาสเน็กแมนมาดึงทุงก่อน ฉันบอกมีโจกแน่ๆ ต้องสกัดไว้สกัดไว้ อ้าวอ้าวอ้าวฆ่าไปหนึ่งฆ่าไปหนึ่ง อ้าวอ้าวบิ๊กมัมโอ้ย ฟันบ่ถึกเลย มันฟันตกบ่ถึกเลย แบบนี้มันต้องโดน ขอทุงคืนแล้วเด้อฟูจิเอ้ย เอา เกินไป โอ้บาทเดียวตายเลย เกินไป จิโจ้แล้วนี่ ดึงเลย โอ้โห โอ้โหโจกท่านผู้ชม ยังยัง ยังบ่จบเพียงเท่านี้ ขอแก้ตัวอีกจาก ตาหนึ่ง มา ขออีกจากตาสุดท้าย ตานี้ต้องชนะ เพื่อท่านผู้ชม อ่าบาลาติเอไนอีก นะทีมเรามีนวดดำแล้ววันนี้ ทีมเขามีแซงเนาะ นวดดำปะทะแซง แล้วเฮาเด้บัดนี้เฮาเป็นส่วนเกินบัดนี้ นะพลังทีมเฮาแสนห้า ทีมเขาหลายก้อนแน่นอนเบิ่งนะ แสนหก เอาเลย เกมนี้เราจะเล่นให้ดีที่สุด เท่าที่จะดีได้เลย ไม่ยอมแพ้แน่นอน อ่าอ่าอ่าได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ เอาแสงปาดดูปาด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  นั่น หูไต่หมดแล้ว โอ้ย โอ้ยมึงลั่นไปกด มาลุยกันต่อ เอา ทางแทงกำลังจะเสียเรียบร้อยไปเลลี่ ลุงเลลี่เอ๋ย ลุงเลลี่โดนเอาเอาอุรุตมา อุรุตมาเอา หนวดดำอึด โอ้โห มาตายแสง บังอาจนะโอ้โดนโดน เอาอีกแล้วเจอท่าเคาน์เตอร์ มึงบ่ตายบ่ ฮะ โอ้โหเมาโก้ มาเพิ่มเลือดให้เฉยเลย โดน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  เอาเอาหาบุฟเอาไปคืนเนาะ โดนเอา โอ้โหมาจุ้มอยู่ทางหน้าหมด สมพอแล้ว เอาเอาลงกลแล้วลงกลแล้วลงกลแล้ว ลงกลแล้ว โดนแล้ว เอ้า มันค่อนข้างที่จะถึกยากนะ จบไปอีกเกมหนึ่งแล้ว ก็ได้ส่ำนี้เนาะ โซโลจูโร่ ในแรง เอส เอส
死ぬも生きるも天任せよ。恐れたやつが負けなのだ。
ถ้าว่าเป็นแรง S ธรรมดาหรือ S บวกยังพอไหวอยู่ แต่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถ้าผู้ใดที่ว่ามีโซโลจูโร่เลเวลร้อยก็สามารถเอามาเล่นได้ในแรง เอส เอส
Kick.